สวัสดีครับ ผมชื่อทัพเทพนะครับ อายุ 62 ปี อายุของผมเนี่ยมันก็ค่อนข้างมากขึ้นเยอะแล้ว
พี่ก็พอทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าจะมีโอกาสเกิดโต
โหแน่นอนครับ ผมเป็นคนกีฬาย่อมทราบเรื่องนี้ดีครับ โอกาสเรื่องเหล่านี้มันหนีไม่พ้นทุกคนละครับ ไม่ใช่แต่ผู้ชายนะครับ ผู้หญิงก็มีโอกาสเป็นฉี่เราเนี่ยมันเบาลง มันเริ่มแล้วมีโอกาสที่จะเข้ามาสู่จุดที่เขาเรียกว่าลุกลามไปที่ลูกหมากได้แล้ว ผมยังหาอะไรที่ดีๆทานไม่ได้ ผมไม่แน่ใจกับ product ที่คนอื่นมาโฆษณา ผมเห็นเต็มไปหมดเลย ผมก็ไม่กล้ากิน ผมทาน P4 ในคราวนี้นะครับ ผมเชื่อมั่นว่าคุณปียพงษ์เนี่ยก็เป็นคนสายกีฬาเหมือนกัน คุณตุ๊กไม่น่าจะเอาอะไรที่ไม่ดีมาให้พวกเราได้ทานกันแน่นอนครับดังนั้นมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าไม่เสียหายอะไรนี่ เพราะในส่วนผสมของ P4 ผมว่ามันก็มีแต่ของดีๆทั้งนั้นนะ ผมได้เริ่มทานมาประมาณสัก 2 กล่องกว่าๆนะ สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดก็คือว่าปัสสาวะง่ายขึ้น มันดีขึ้นนะฮะขอให้มันฉี่คล่อง แล้วไม่ต้องลุกขึ้นมาฉี่คืนละ 3-4 หน ผมว่าโอเคแล้ว ผมพอใจใน product ตัวนี้นะครับ แน่นอนครับ ก็ทานไปเรื่อยๆแหละครับมันมีของดีครับในกล่องมันไม่ได้มีคนเสียอะไรกับผมใช่ไหมฮะมันไม่ได้มีสารตกค้างไม่ได้มีอะไรก็ควรจะปรับเปลี่ยนชีวิตนิดนึงเรื่องการดื่มสุราเรื่องต่างๆก็ควรจะน้อยลงใช่ไหมออกกำลังกายเยอะๆนิดนึงแล้วก็อย่าเครียดอย่าอายนะครับเป็นก็ปรึกษาถามหรือไม่ก็ลองทานเลยครับเหมือนผมเนี่ยสุดยอดครับ